DriveCraze TV ปรากฏขึ้นบนหน้าจอก่อนจะเปลี่ยนเป็นภาพไฮไลท์ของรถยนต์จากหลายมุม ยินดีต้อนรับสู่ DriveCraze TV ช่องที่จะพาคุณไปพบกับนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ล่าสุด รีวิวแบบเจาะลึกและการทดสอบขับขี่จริงที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น สมรรถนะที่โดดเด่นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้ทุกการเดินทางของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น ภาพ close up ของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ขณะแล่นบนถนนในเมืองแสงสะท้อนจากตัวรถทำให้ดูโดดเด่น Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีความลงตัวระหว่างความหรูหราและความสปอร์ต เส้นสายตัวถังได้รับการปรับแต่งให้ดูมีมิติและดุดันมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ไฟหน้าเลดแบบ Full แอล อี ดี พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้แสงสว่างที่คมชัดและทันสมัย นอกจากนี้ยังมีไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม ภาพแสดงไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ขณะที่รถค่อยๆ จอดเทียบข้างถนน ด้านหลังของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความหรูหราและทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟท้ายเลดแบบ Sequential ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและกันชนท้ายที่เสริมให้ตัวรถดูแข็งแกร่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับรถคันนี้ ภาพภายในห้องโดยสารขณะที่คนขับเปิดประตูแล้วนั่งลงบนเบาะ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า คุณจะพบกับดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและพรีเมียมยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าแบบ แปด ทิศทางสำหรับผู้ขับขี่และเบาะหลังที่สามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทาง หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้เสียงกระหึ่มรอบทิศทางเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ภาพ Close Up ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ตามด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบและนุ่มนวล Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า และแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันทีช่วยให้การเร่งแซงเป็นไปอย่างนุ่มนวลและทรงพลัง ระบบส่งกำลัง อี ซี วี ที ที่ถูกปรับจูนใหม่ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ภาพรถขณะวิ่งอยู่บนถนนชนบทโค้งซ้ายขวาให้เห็นการควบคุมที่แม่นยำ ช่วงล่างของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ระบบกันสะเทือนแบบ MacPherson Strut ด้านหน้า และ torsion beam ด้านหลังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่บนถนนที่ขรุขระทำให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น ภาพทดสอบระบบความปลอดภัยแสดงให้เห็นเซ็นเซอร์ทำงานเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่มฟังก์ชันความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้ขับขี่บนทางหลวงเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ภาพแสดงการใช้งานพื้นที่เก็บสัมภาระของรถ คนขับเปิดท้ายรถแล้วบรรจุของเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ฟังก์ชันการใช้งานของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดกว้างขวาง สามารถพับเบาะหลังแบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระได้มากขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ภาพรถจอดอยู่ริมทะเลขณะพระอาทิตย์ตกให้ความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือ partner ที่จะพาคุณไปทุกที่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางนักธุรกิจหรือครอบครัวที่ต้องการรถที่มีความปลอดภัยและสะดวกสบาย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ภาพรถขณะแล่นออกไปบนถนนกว้างพร้อมเสียงประกาศสโลแกนของรุ่นนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DriveCraze ที วี ของเราเพื่อติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆและการทดสอบขับขี่จากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า